หอมเร็วหอมน้องหน่อย
มองนี้เลยรถ
อ้วน อ้วน อ้วนโอ้ย
เข้าไปเรา
จริงๆนะว่า
ถือลุ่มบัดนี้เลย
ไปปิดประตูเก่าหมองลงสีนี่ไหมสิยับทางให้มุโตพร้อมกันที่เด้
อาจื้ออาจุ๊บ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  อาจุ๊บน้องจุ๊บน้องจุ๊บน้อง
ประตูเขาทางที่ไรมันต่อกันกับบ้านพักนะ แต่ว่าหมองนี้มันเป็น
อะรักกันรักกันรักกัน
โอ้ยตาย
ข้าวเสาไฟ
ตายแล้วโอ้ย
เลยประตู
โอ้ยถือ
ก็หนาพับ
เก่าบ่ต้องขึ้นจอประตูประตูออกซื่อ
ลุ่มแล้ว โอ้ย
รถกับเขาทางเก่า
เหย้าบัดนี้ละ
ยังไม่อยู่เว้ยของน้ำ มึงมามาเด้ออย่ามามาเด้ออย่ามาน้องเด้อ
จากนี้เจ้า
จ้าจ้า ตา
มานั่งทีแล้ว
มันต้องให้เขาไปโอน
เอาคือข้าอยู่บัดนี้ อะรักกันรักกันอะรักกันรักกัน
ไปล้ำวัด การล้ำวัดนี่
ไม่เด้อไม่เด้อ
มันบ่ได้รับง่ายต้องรออีก
อะกอดกันกอดกัน
ไม่เด้อไม่เด้อ
4-5 เดือน
ดึงไว้พวกนี้เอาตาปวดตึม
แค่เขาสิให้เมตรหนึงทั้งที่เขาจริงๆเขาสิให้อยู่แล้วแต่เขาก็บ่กล้ายับ คันเกิดว่ามื้อหนึ่งมื้อใดเขาเอาขึ้นจังซี่นะเขาอยากเขา
เฮ้ยโอ้ยบ่ได้ลูกหรอกแม่ เต็มเต็มเลย
ว่ามันการลูกมันเด้อ
ไปเรื่องที่ดิน
หน้าเราบ้างอันนี้
ไปเรื่องที่ดินกับคนว่าบ่ใส่เงิน แต่ต้องใส่
มากัดดอกยา
ว้าวโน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 
ยับเสาไฟก็ต้องใส่เงินร่วมแล้วเป็นเงิน
มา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 
200,000มันให้เปลี่ยนสายไฟอีกเส้นละ30,000
เดือด
ป้ากูอยากทางให้แล้วนี่กูไม่กูเสียเงินอีกอยู่กูก็ บ่เสีย
โอ้ยจุกน้องนี้
ปิดภาษีเป็นหยังมันมาพงก่อนเขา
จุกน้องนี้แอน
เพราะอันคันหน้ายับให้อยู่แต่ว่า
ไม่น่ะ ตก
บ่ต้องไปโอนไปหยังหรอก
ซื้อแผ่นใหม่มาพิมพ์
มันเป็นสั่นละเสาไฟ ลบกับเสาไฟ
กินเมื่อไรอีหลากินเมื่อไร
มาพี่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 ต้นแรกอยู่สื่อสารกับผู้พอดี
คือเก่าเด้อ
กินเมื่อไร
ร้านนี้จะได้ไป
ไม่ได้
หาอาจารย์มาเอาคนออกอยู่เพราะว่าเขาเอาสารเดียวกับพระพรหมลง
ไม่ใหญ่ คุณอะว่ามันจะยุบแม่เพิ่น
แมน ห่วงยายเด้อ
วันนี้ไปหาแม่บาท
เอา
ไปหาแม่บาท ไปหาแม่บาทนี่เอาไปหาแม่บาทนี่
โอ้โหมันอยากจูบโอ้มันอยากหอม
เอากินหมูปลา
โอ้ย
โอ้ดันดันโอ้ดันนี้ดันนี้เขายิงเขายิงหอม
หน้าหมองฟังน่ะ
มันเลยตนเถอะเนาะหอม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 
มองหลังลงเสียงหาเงินมาซื้อออก
ลูกกูก็สิรับ
หา
ลูกกูสิรับเลย
มัน
โอ้ยสิรับเลยนี่โอ้ยสิรับเลยยิ้มน้อยนะ
มันเป็น
นั่นแน่
อะไรกัน
อายิ้มจังน้อยกันนะ
วัดบ่ได้
อายิ้มจังไหนนี่หมา
เดี๋ยวหน่อย
หามี
หน่อยนี่ อีหลาเห็นแขวเล่นไงบ่ลูก
หามี หา
อีหลาเห็นแขวเล่นไงอุ้ย
ของเรา
ไม่แขว
ไม่เป็นหามี
ว่าง
แไม่
แอนอากาศ
ที่
อากาศแอน
ที่วัดเขาใจ
มันแขวอยู่แน่ๆเลย
แล้วตั้ง2 ปีแต่ว่าวัด
โอ้ย
หน้าบ่ซื้อเอาทั้งหมด
โอ้ยรับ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 
เพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็
โอ้ยรับแล้
บ่ได้ก็บ่มี
วโอ้ยรับแล้ว
มันเป็นไปบ่ได้
พูดกับบัก โอ้หลับแล้วเมีย
ปากไปเปียหน่อยแม่
มาหยอกหยอกยายสิพาหยอกน้องมึงเอารับแล้วรับแล้ว ไม่เอาเสียงดังมันมาหลับ เอาแล้วรับแล้วรับแล้วเอายิ้มยิ้มยิ้มสวยเด้อยิ้มสวยเด้อ เอายิ้มสวยเด้อเอายิ้มสวยเด้อ เอา เอา รับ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  เอารับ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 
อายุใจดี
เดี๋ยวฟังก่อนเดินแม่ก่อน แม่ บิด
เอิญในยูตะวังบ่เอิญมีแม่มี
บิด อันนี้ย่า
แต่ว่าอันนั้นบ่เอิญเลยเอิญแต่ป้าป้า
อันนี้ ประมัด
มึงใส่แค่ของ
แต่คันเอิ้นว่ามาม่าก็สิง่ายกว่าเดะ
แต่ว่าเราสิเอิญป้าป้าเอิญข่อยแต่ว่าเอิญป้าป้านั่นแหม
อ๋อ
สี่ใส่แม่อยู่ตะวัน
ป๊าป๊าอ๋อต้องมาม่า คำนี้สิง่ายกว่าแม่จ๋าอยู่
โอ้
เดี๋ยวก็เหงาขึ้นรถหลับเลยเด้อนี่
เอาเรียกก่อนเรียกพ่อวิทย์ก่อนเรียกวิทย์ก่อนวิทย์
ป๊าป๊า
อ่ะเดี๋ยวสอนได้มื้อเช้านี่สอนได้ Good morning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  เดมือมา Good morning Good morning เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไปกระเป๋า Good morning ก่อน Good อ่านยาเฝ้า อ่านยาเฝ้า ยาเฝ้า ยาเฝ้า
วุ่นวายบ่ วุ่นวายบ่
น้องหนาอะไร เดี๋ยวนะ อ่ะสิเอาคนนี้ยิ้มมึงนะ อ่ะยิ้มหน่อยสิคะ อ่ะยิ้มหน่อยสิคะ โอ้หลับหรือยังโอ้
เอา
โอ้จี Good morning
ได้ลูกไม่แล้วบัดนี้
Good morning Good morning เอา Good morning ประวิตรกัน ประวิตร Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ที่ไม่ประจำใช่ไหม
เรียนได้สี่ละมื้อเช้า
ท่านเบาได้ก็สิบอกแม่พาหนูมาหา
Good morning Good morning Good morning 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 อ่ะ Good morning Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ เอ้ยยิ้มแล้ว ไม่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 ต้องไปชี้ตัวเอง
มองหน้า
มันเคยเอา
ทำโค้งเดียวเนี่ยกระจอดหน้ากระจอดเนี่ย
ไปยังอะไร เออ มันโดนแล้ว
หน้าบอก
หม่ำไหม หม่ำมายายยาย
มันเป็น
ยายยายหม่ำหนู
ทางที่ไอเดีย
ทำยังไงเอาเลย
จ้าไหม จ้าไหม หมู่บ้านในค่ะคนนี้หมู่บ้านนอนในแต่
เออ อยากกินนมไหม
แห้งไหม
ถึงเวลาแล้วหนูชาร์จแบตก่อนนะคะแป๊บนึง
หูจักว่าจ้านี่สิได้กินนมกันเลยจ้าแห้ง
หนูชาร์จแบตก่อนนะคะ จ้า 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 จ้า